ดีค่ะนี่บ้านยายแมวเหยียกมือบอนนะคะเดี๋ยวยายแมวจะแกงส้มกับปลาโลดนะคะ น้องเจ้ามากว้าแก่กว่าเนี่ยยายแมวไม่อยู่ไป ธุระโรงพยาบาล คืนนี้หม้อให้เรามาปักบานก่อนนะคะเดี๋ยวยายแมวไปละ เดี๋ยวแกงก่อน ทำมือบอนก่อนนะคะ เดี๋ยวยายแมวจะกูดนะคะ แกงส้มในร้อยแบบนี้มือบอนนะคะบ้านยายแมวเหยียบมือบอน
ครับ
ยังไม่เต็มที
เนื้อตัว
กินนะ
ไปกินเดียว ตัว
เนี่ยเสร็จแล้วนะคะ ข้าวสวย ข้าวสวยหมวยอึม ตัวทำน้ำจุบเกยอร่อยนะคะใส่เปรี้ยวสักนิด ต้มมือบอนให้เปื่อย โอ้ร่อย ขูดแล้วก็เอาไปล้างแล้วก็ค่อยเอามาเจียดนะคะก็เอามาหั่นเป็นชิ้น
ตัว
นี่ยายแมวตั้งน้ำแกงส้มมันไฟแล้วนะคะ นี่ว่าบอนแต่ยายแมวล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ปลาแต่ยายแมวแกงสองตัวนะคะ ไปเหยียบปลาโลดๆเนื้อกินร้อยกับปลานี่ ระว่างน้ำแกงเดือดยายแมวเฉียด มือบอนนะคะบ้านยายแมวเหยียบมือบอน กินร้อย โอ้ยายแมวจอบโยนี่แต่จอบต้มตำน้ำพริกนะคะเนี่ยยายแมวเฉียดกินจะแล้วปะเนี่ย แกงเลียงเกยก็โอ้ร้อย ก็ว่ากินอยากกันแล้วเนี่ยตั้งอย่างเบียร์กำใจได้กินง่ายๆ กันไม่ตึงดูมัน ต้องใส่ ใส่น้ำแกงเดือดแล้วก็ใส่ให้เดือด สักปักนะคะแล้วก็ใส่ส้ม โอ้มันจะ ถ้าว่าคนที่นี่มันจะมีอาการดุกดิกปากน้อยๆนะบ้านเราก็เรียกกันปากนะ แค่ข้าวน่ากินนะ กระติ้มน้ำพริกกระตรงไอ้ถึงส้มตะกี้
เอาตรวจ เอากลับตรวจก่อน กลับตรวจก่อนเร็ว
ครับ
วันกลับตรวจละไหมเออนิวกลับตรวจละไหม นิว
แมวใส่ปลาเลยนะ เย็นใจแมวก็เต็มหม้อ มีความเปื้อนก็เพื่อว่าลูกหลานมาเดี๋ยวไม่เลยกิน ก็เปื้อ ตั้งแต่รุ่นแม่แม่มาแล้วแล้วเปื้อเนี่ย เดี๋ยวรอเดือดแป๊บนะ เดือดแล้วนะคะ
ในเว้ยมาไม่เจ็บอย่างนี้มีของหน้าสติไม่
เดี๋ยวแมวใส่เลยนะคะ
นั่นไง เดี๋ยวลูกมันก็ไม่ได้เงิน
ต้องให้มือบอนสุกเปื่อยก่อนนะคะ ถอดไรส้ม แทนมันไม่เปื่อย นี่ถ้าคุณแก้แต่แรกก็จบเลย ของร้อย เด็กเบอร์นี่มันไม่อ่อนปอบมันไม่กล้ากิน น้ำตาลนะคะ
เดี๋ยวไอ้มันลงไปคนเดี๋ยวเรากินยาอันยิ่งอ่ะ
เกลือ
โอ้โหตรงกองไว้
ของร้อย ชูรสนะคะ มือบอนใหญ่แมวเปื่อยแล้วนะคะใหญ่แมวจะใส่ส้มเลย โอ้ร่อยแล้วนะคะได้แล้ว ก็กินข้าวแกงส้มมือบอนมาใหญ่แมวมาได้เลยนะคะ เดินมาได้เลยค่ะแป๊บเดียวข้าวก็ทุก เสร็จแล้วนะคะแกงส้มมือบอนค่ะ เสร็จแล้วนะคะแกงส้มมือบอนกับปลาค่ะ มาใหญ่แมวเหยียบปลาโลดๆนะคะปลานี่ เนื้อร่อย เสร็จแล้วนะคะแกงส้ม มือบอนด้วย รากก้องบอนโหลก้องบอนนั่น หอมร่อย มีปลาเค็ม <coughs> ใครกินก็มาได้เลยนะคะปลอม